ตำนานเก่าถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีใครฟังมันอย่างแท้จริง ผู้คนคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าก่อนนอน เป็นคำเตือนที่เก่าเกินกว่าจะมีความหมาย หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ป่าและแม่น้ำ สถานที่ที่เสียงลมกลางคืนดังเหมือนเสียงกระซิบ และเงามืดเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ชายหนุ่มเติบโตมากับตำนานเหล่านั้น เขาหัวเราะเมื่อผู้เฒ่าพูดถึงคำสาป และไม่เคยเชื่อว่าคำเตือนจะมีไว้เพื่อเขา จนกระทั่งคืนหนึ่ง เสียงระฆังเก่าดังขึ้นเองกลางดึก ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องมันมานานหลายสิบปี สัตว์ในป่าหยุดส่งเสียง แม่น้ำหยุดไหลชั่วขณะ และเงาดำบางอย่างปรากฏใกล้บ้านของเขา ตำนานไม่ได้กลับมา มันไม่เคยจากไป ผู้คนแค่เลือกที่จะมองข้ามคำเตือน และคืนนี้มันกำลังจะถูกทวงคืน เงาดำนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนเงาธรรมดา มันยืดออกหดกลับและค่อยๆแยกตัวออกจากผนังบ้าน ราวกับกำลังเฝ้ามองเขามาตลอด ชายหนุ่มรู้สึกถึงสายตาที่มองไม่เห็น ลมหายใจเริ่มติดขัด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในความเงียบ เสียงกระซิบดังขึ้นจากรอบตัว ไม่ใช่จากปากใคร แต่จากความทรงจำของหมู่บ้าน เขาเห็นภาพเก่าๆ เด็กที่หายไปในป่า หญิงชราที่เตือนผู้คนแต่ถูกหัวเราะเยาะ คำสาบานที่ไม่เคยถูกรักษา ตำนานไม่ได้ต้องการความเชื่อ มันต้องการการยอมรับ เงาดำคืบคลานเข้ามาใกล้ ไม่ทำร้าย ไม่แตะต้อง แต่มันทำให้เขานึกถึงสิ่งที่เขาเคยเลือกเพิกเฉย เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง เขาเข้าใจแล้วว่าคำเตือนไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน มันมีไว้สำหรับเขาเพียงคนเดียว คืนนั้นยาวนานผิดปกติ เวลาเหมือนหยุดนิ่งตั้งแต่เสียงระฆังดังขึ้น เงาดำหยุดอยู่ตรงหน้าเขาราวกับรอการตัดสิน ชายหนุ่มเริ่มเข้าใจ ตำนานไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่มาจากความผิดพลาดของมนุษย์ เงาดำนั้นไม่ใช่ผู้ล่า มันคือผู้เฝ้าคำเตือน ที่ถูกปล่อยให้เดียวดายมาหลายชั่วอายุคน ภาพอดีตสุดท้ายปรากฏในความคิดของเขา ชายคนหนึ่งเลือกเงียบ ปล่อยให้ความผิดถูกฝังไปพร้อมเวลา และตอนนี้ ความเงียบนั้นถูกส่งต่อมาถึงเขา เงาดำเอื้อมมือออกมา ไม่ใช่เพื่อเอาชีวิต แต่เพื่อส่งต่อภาระ หากเขารับ ตำนานจะถูกจดจำอีกครั้ง หากเขาปฏิเสธ หมู่บ้านจะต้องจ่ายราคา เสียงหัวใจของเขาดังกว่าเสียงระฆัง และก่อนฟ้าจะสาง เขาต้องเลือก ก่อนรุ่งสางอากาศเย็นจัดจนลมหายใจกลายเป็นไอ ชายหนุ่มยืนอยู่ต่อหน้าเงาดำมือสั่น แต่สายตานิ่งแน่วแน่ เขาเข้าใจแล้วว่าการนิ่งเงียบคือส่วนหนึ่งของคำสาป เขาก้าวไปข้างหน้าและยอมรับภาระ เงาดำค่อยๆสลายกลายเป็นแสงจางๆ เสียงระฆังเงียบลงราวกับตำนานได้ถูกปลดปล่อย เมื่อแสงแรกของวันแตะผืนดิน หมู่บ้านดูเหมือนเดิม แต่บางสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล ผู้คนไม่รู้ว่าเหตุใดความฝันร้ายจึงหายไป ไม่รู้ว่าทำไมป่ากลับสงบ มีเพียงชายหนุ่มที่รู้ว่าคำเตือนเก่าไม่ได้หายไป มันเพียงถูกส่งต่อให้ผู้ที่กล้ารับฟัง ตำนานยังคงอยู่ ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อเตือนว่า การเพิกเฉยคือการเลือกอย่างหนึ่งเสมอ